พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรี และรัฐบุรุษ เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2463 ที่บ้านบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นบุตรคนที่ 6 จากพี่น้องทั้งหมด 8 คน จากครอบครัวพัสดีเรือนจำ จังหวัดสงขลา ชื่อเปรมนั้นพระรัตนทัตมุนีเป็นผู้ตั้งให้ ส่วนนามสกุล ติณสูลานนท์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแก่บิดาของท่าน ประวัติการรับราชการ นักเรียนนายร้อยเปรม ติณสูลานนท์ เข้าศึกษาในโรงเรียนเทคนิคทหารบก รุ่นที่ 5 จากเดิมที่ตั้งใจจะรับราชการในเหล่าทหารปืนใหญ่ แต่เมื่อเกิดสงครามท่านจึงเปลี่ยนความตั้งใจไปรับราชการในเหล่าทหารม้า ในปีพ.ศ. 2484 ขณะเรียนชั้นปีที่ 3 ช่วงนั้นเกิดกรณีพิพาทอินโดจีน ประเทศต้องการกำลังทหาร จึงมีนโยบายให้นักเรียนนายร้อยออกรับราชการก่อนกำหนด เป็นอันว่านักเรียนรุ่นที่ 5 ของโรงเรียนเทคนิคทหารบกได้ลงภาคสนามจริง และเป็นรุ่นเดียวที่ออกมาเป็นผู้บังคับหมวด ตั้งแต่ยังติดตัวรอเรืออยู่ คือยังมีสภาพเป็นนักเรียนนายร้อย ชีวิตนายทหาร พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ในวัย 21 ปี เริ่มรับราชการเป็นผู้บังคับหมวดประจำกรมรถรบ เมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2484 และได้รับแต่งตั้งให้เป็นว่าที่ร้อยตรี พ.ศ. 2485 ร้อยเอก พ.ศ. 2492 ได้รับพระราชทานยศพันตรี พ.ศ. 2517 เป็นแม่ทัพภาคที่ 2 พ.ศ. 2520 เลื่อนยศเป็นพลเอก ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก พ.ศ. 2521 เป็นผู้บัญชาการทหารบก เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2524 ในวัย 61 ปี สู่ตำแหน่งองคมนตรีและรัฐบุรุษ หลังจากที่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เริ่มรับราชการทหารจนถึงเป็นนายกรัฐมนตรียาวนานถึง 8 ปี 5 เดือน ท่านกลายเป็นบุคคลของแผ่นดิน วันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2531 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นองคมนตรี ในวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2531 ได้มีการประกาศยกย่องพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ให้เป็นรัฐบุรุษ จนเมื่อวันที่ 4 กันยายน พ.ศ.
2541 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นประธานองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่ 9 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่ 10 ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2559 กระทั่งในวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในวัย 98 ปี พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐบุรุษคนดี 5 แผ่นดิน